เพื่อนครับ ELECTROLOX นะครับเป็นตู้เย็น2ประตูนะครับตู้ใหญ่บนตัวล่างเล็กนะครับ
ที่เราไม่เคยมองเห็นมาก่อนแต่วันนี้เรารู้ว่าพวกท่านมี
ด้านในนะครับ
ขอคารวะด้วยหัวใจ
ด้านในเป็นนี้
ขอบคุณมากครับ
อาการไฟไม่ติดนะครับนี่ เป็นสวิตช์ไฟ
ครับ
ไฟไม่เข้านะครับถ้าไฟติดมันจะแสดงตรงนั้น
แบบนี้ครับ
อยู่ด้านล่างครับ
เราช่วยเขาเนี่ย
ด้านล่างเป็นแบบนี้นะครับ
แบบถามแบบเป็นภาษาง่ายๆนะเราได้ผลตอบแทนคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปดูด้านหลังครับคอมทำงานหรือเปล่านะครับ จับดูคอมครับ
มันเป็น
คอมเงียบนะครับ
นี่คือ
ก็มีกล่องนะครับควบคุม
ที่เราได้
รีเลย์ overload คอม แล้วขึ้นด้านบนนะครับ เราจะไล่ไป step นะครับ เราไล่สายนี้ก่อน เดี๋ยวแกะดูสายไล่ไปก่อนนะครับ มันเข้าคอม ไฟมันวิ่งไปถึงไหนนะครับเดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนครับผม ทุกครั้งที่เราซ่อมอย่าลืมถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับนี่เป็นกล่องควบคุมไฟนะครับนี่ครับมันจะมีเขี้ยวตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆงัดแล้วก็เดี๋ยวเรา มาดูด้านในกันครับ มีเขี้ยวสองฝั่งนะครับฝั่งนี้ด้วย ครับเป็นเขี้ยวอันนั้นอยู่แล้วก็กดลง ก่อนแล้วก็งัดใช้มือก็ได้ครับมันไม่แข็งครับ ครับก็ออกนี้ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่ เป็นกล่อง control นะครับ control เดี๋ยวเราจะมาไล่สายนะครับ ว่า สายไฟบ้านนะครับมาจาก สายไหนล่ะ มันขึ้นไปนู่น อ๋อมันขึ้นไป เดี๋ยวผมขอดูก่อน ครับเพื่อนครับก็ดูคร่าวๆแล้วนะครับ ไม่เห็นตัวเสียนะครับมันนั่นก็คือว่า มันไม่มีตัวช็อตหรือว่าตัวที่ทำท่าจะเสียนะครับเราดูด้วยสายตาเปล่าไปก่อน เพราะว่าสายมันเยอะนะครับทีนี้ ไอ้สีขาวนะครับขึ้นด้านบน เดี๋ยวเราไปเช็คที่ครับก็ เป็น มาดู IC สี่ขากันนะครับ ตัวนี้มันช็อตนะครับเนาะ ขามันขาดไป ซื้อมาใหม่นะครับเนี่ยเป็นสี่ขาอย่างนี้เนาะ ไม่ใช่สี่ขาครับ7ขานะครับ อันนี้4นี่3เดี๋ยวลองมาวัดเสียงดูนะครับตัวดีมันจะเป็นแบบไหนหลายคน อยากรู้เนาะว่าเสียแล้วมันเป็นไงแล้วตัวดีมันเป็นไง เราก็มาในย่านเสียงครับนี่สัญญาณเสียงตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็หันตัวนี้มาทางย่าน สัญญาณเสียงนะครับ เป็นคลิปสั้นๆเนาะ ครับ แล้วก็วัดสองขาตรงข้ามกันก่อนนะครับอันดับแรก ครับมันเงียบครับผม ลองต่อฝั่งนี้ก็เงียบเงียบ ลองเอาไว้ตรงนี้นี่ก็ ขาที่อยู่นี่ก็เงียบเงียบเงียบ เราลองสี่ขาตรงข้ามกันครับตัวนี้ ตัวนี้ดังครับ มีดัง นี่ดังแสดงว่า สี่ขานี้ถึงกัน แต่ ขานี้ไม่ถึงนะครับ อันนี้ถึงเนาะ ขานี้กับขานี้ก็ไม่ถึงกันนะครับ ขา3ตรงนี้ ก็ไม่ถึงนะครับ ขา3หรือขา4 1 2 3 4 5 7 8มาทางนี้นะครับนับมาทางนี้ นะครับ สี่ขานี่ถึงกันนะครับส่วนขาเข้าขาออกไม่ถึงกันครับมันไม่ดังเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือตัวดีครับถ้าช็อตมันก็น่าจะดังทั้งหมดหรือว่าหายเงียบไม่มีเสียงอะไรเลย ครับ นี่ครับเป็น IC เครื่องซักผ้านะครับเดี๋ยวผมจะนะครับเป็นเบอร์นี้เบอร์7ขาเนาะตัวนี้มักจะแตกมันช็อตนะครับ เป็นช็อตขาดไปเลย มัน ช็อตนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูมันหายไปขาหนึ่งเนาะ สี่ขานี้ถึงกันนะครับ ลองวัดดูว่า มันถึงกันอยู่หรือเปล่า หงายขึ้นดีกว่า มันมีความรู้นิดหน่อยก็โอเคใช้ได้แล้วครับ มันถึงกันครับสี่ขามันถึงกัน นะสี่ขาริมสุดมันถึงกันอยู่นี่ มันไม่ถึง ก็มันหายไปขาหนึ่งครับ น่าจะเสียแล้วแหละตรงนี้เนาะ โอเคนะครับก็เอามาฝากสั้นๆนะครับสำหรับการวัด C 7ขานะครับ ตัวนี้ เสียบ่อยนะครับ มันอยู่ในแผงวงจรพวก อะไรพัดลมก็มีนะครับแล้วก็เครื่องซักผ้าตู้เย็นนะครับประมาณนี้ เครื่องซักผ้ามันก็เห็นนะครับ ก็แผงวงจรนี้มันเสียเนาะไฟไม่เข้าเครื่องนะครับ คือ พอไฟไม่เข้าเสร็จมันคอมก็ไม่ทำงานนะครับแล้วก็ ทุกอย่างไม่เงียบหมดเลยนะครับ ไฟไม่ติดคอมไม่ทำงานเพราะว่า แผงวงจรไม่จ่ายไฟให้กับคอมนะครับ สำหรับแผงนี้เป็น ELECTROLOX นะครับ ก็จะมี C IC นะครับคาปา มันจะกินไฟ 5 โวลต์ DC นะครับแล้วก็พอไฟ 5 โวลต์ป้อนมา สวิตช์มันก็จะเปิดไปเลี้ยงวงจร ภาคจ่ายไฟส่งขึ้นไปบน ข้างบนนะครับพัดลม ฮีตเตอร์นะครับใบเมนทอนนะครับอย่างเงี้ย ส่วน สีเขียวกับสี ฟ้านี่ครับเป็นไฟบ้านเข้ามา แล้วก็จะมาแปลงเป็น DC ไฟ 12 โวลต์ 5 โวลต์เลี้ยง IC นะครับ นี่ครับมันจะแปลงไฟเข้านี้แล้วก็เป็นไดโอดนะครับ C กระป๋อง300 400 โวลต์นะครับ ถ้าไฟไม่เข้าเราก็เช็คที่ C กระป๋อง ก็ R ตัวมีแถบสีแล้วก็ตัวสีขาครับ C สีขา นะครับ C สีขาตัวนี้ไอ้ C 7ขาครับตัวนี้ อันนี้4นี่3แล้วก็ค่าตรงนี้นะครับ แถบสีเนาะ แต่ผมจะสอนวิธี ว่าอ่านแถบสีด้วย โปรแกรมอ่านยังไงครับเราโหลดมาจากโทรศัพท์แล้วก็พิมพ์สีเหลืองสีแดงสีชมพูเข้าไปมันจะขึ้นให้เราเห็นว่ากี่โอห์ม เดี๋ยวเราก็มาวัดที่นี้นะครับมาวัดตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะวัดคร่าวๆให้เพื่อนได้ดูกัน โอห์มก่อนเนาะ ตั้งในย่านโอห์มสำหรับรุ่นนี้ก็จะหมุนมาฝั่งนี้นะครับ นี่กลมครึ่งวงกลม แล้วก็ดูตรงนี้ นะครับ แล้วก็ เอา สายมาเสียบนะครับสองรูนี้ แล้วก็ลองแตะดูก่อน ครับมันจะขึ้นตัวเลขนี้เนาะ เป็นตัวเลขนี้ นะครับ เราวัดตัวนี้ก่อนนะครับ น้ำตาลเขียวเหลืองนะครับดูมันจะได้กี่โอห์ม เดี๋ยวผมขอ นะครับโอเคเนาะเห็นยัง ต้องหงายขึ้นอย่างนี้ มันโดนไฟนะครับไม่เห็น โอเคเห็นแล้วเนาะ น้ำตาลเขียวเหลือง ตัวนี้นะ กี่โอห์ม ปึ๊บ ไม่ใช่ละ ต้องที่ไม่ถูกตรงที่นี้นะครับ มันต้องนิ่งครับถึงจะได้ ดูนะครับ สงสัย ต้องถอดออกมาวัดนอกวงจรครับเอาวัดตัวใหม่ครับ แดงดำเหลืองนะครับ297 โอห์มนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็วัดหาดูทุกตัวนะครับที่เป็นแถบสีนะครับ ทีนี้ปัญหาของเราก็คือ เราวัดแล้วนะครับมี11โอห์มนะครับ มันจะมี K โอห์มตัว K แล้วก็ตัว M M ก็ K โอห์มก็17 K โอห์มอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ต้องไปศึกษาใน Google นิดนึงนะครับ ทีนี้เราก็ วัดดูเสร็จนะครับเราก็จะมา ดูในโทรศัพท์นะครับว่าเป็นแถบสีอะไรแล้วกดตามแล้วมันจะขึ้นแล้วก็จะมาดูตรงนี้เป็นเทียบเอานะครับ โอเคตัวนี้ ผมวัดดูแล้วนะครับมันได้ทุกตัวเนาะทีนี้เรามาวัด ถ้าค่ามันอ่อนนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้เป็นไดโอดนะครับหัวชนกันอย่างเงี้ยหัวขาวๆเนี่ย มันจะเป็นหัวดำๆนะครับแหลมๆเป็นหัวลูกศรนะ วัดไดโอดส่วนมากผมจะใช้เสียงนะครับ เสียงแบบนี้เนาะ ในย่านเสียงนี้ ตัวนี้ก็เพื่อนๆซื้อมาก็จะง่ายขึ้น เพราะว่ามันชัวร์กว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันบางทีมันรวนๆแต่ตัวนี้เสียงมันชัดแจ๋วเลยครับเนี่ยครับ เราฟังเสียงครับฟัง สมมุติว่าเราวัด ครับไดโอดจะมีหัวแถบขาวๆข้างหนึ่งนะครับ ปุ๊บแล้วก็ฟังสลับข้างหนึ่ง ครับจะดังอีดหน่อยเดียว ลองอีกตัวครับ ตัวนี้เนาะ นี่ครับดังแอะ นี่ครับข้างหนึ่งดังข้างหนึ่งจะดังติดเดียวฟังอีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับจะดังติดเดียวนี่จะดังแรง ครับ ก็ สลับดูครับมันจะติดแล้วก็ตีดนะครับถ้าดังตีดยาวๆทั้งสองข้างนะครับแสดงว่าตัวนั้นน่ะ เสียครับผม นี่ครับ ทีนี้การซ่อมตัวนี้ครับเพื่อนๆ ก็เหมือนที่บอกนะครับต้องไปดูคนที่เขา สอนแล้วก็วิธีทางไปเดินนะครับ นี่เราก็มาวัดหาเอานะครับซีกระป๋องก็จะวัดค่าของ ไมโครนะครับ400 โวลต์ ครับ ก็ สำหรับแผงวงจรบอร์ดตู้เย็นเครื่องนี้นะครับไฟไม่เข้าเครื่องนะครับ ไฟไม่วิ่งเข้ามารีเลย์ ไม่วิ่งมาวงจรนี้นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนตัวนี้นะครับ แล้วก็ เปลี่ยน R 1ตัวนะครับแล้วก็ C กระป๋องนะครับ C กระป๋องก็แบบนี้ กลมๆนะครับนี่ครับตัวนี้ มันบวมนะครับก็เลยเปลี่ยนไป แล้วก็ C ตัวนี้แตกนะครับนี่ตัวนี้ แตก ก็ตัวนี้ก็ ทดลองเสียบปลั๊กดูนะครับก็คอมทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบแล้วก็มาเทสให้เพื่อนได้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ใส่ ที่วางถาดเรียบร้อยนะครับก็ตัวนี้ผมจะปรับให้มันอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับนี่ มันเลื่อนปรับได้ ปรับได้ นี่ผมปรับให้อยู่ตรงกลาง ปิดเลย ครับ นี่ ลมมันจะออกมา นี่ครับ นี่ครับ ลมจะออกมาบริเวณข้างๆข้างด้านล่างครับก็ ลมก็จะออกมาช่วงนี้ได้ด้วยนะครับ จะมีพัดลมถอขึ้นลงขึ้นบนลงล่างครับตรงนี้เป็นช่องฟิตนะครับ สำหรับตู้เย็นเครื่องนี้นะครับอาการก็คือไฟไม่เข้าเครื่องนะครับผมก็ จะมาเสียบให้เพื่อนได้ดูเป็นELECTROLOX 2ประตูนะครับรุ่นใหญ่นะครับ ก็หลายตังค์อยู่นะถ้าซื้อใหม่นะครับแต่ซ่อมได้ก็เอามาซ่อมก็หลักพันขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับให้เพื่อนได้ดูกัน เสียบปลั๊กกันครับผม เสียงตีดนะครับเดี๋ยวเราเปิดดูด้านในกันครับ นี่ครับผมไฟก็ติดเรียบร้อยครับ นี่ปุ่มนี้เป็นปุ่มปิดเปิดไฟนะครับ เดี๋ยวเราดูด้านล่างกันก่อนครับผม พอเราเปิดประตูพัดลมจะหยุดนะครับด้านล่างนะครับ ถ้าเราปิดพัดลมจะทำงาน นะครับ ครับพัดลมมันก็จะถอลมออกมาบริเวณนี้นี่ครับ ก็เดี๋ยวสักพักครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะเย็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราปิดไว้ก่อน เพื่อนๆครับก็เสร็จเรียบร้อยครับผมก็ส่ง ลูกค้าได้ครับสำหรับตู้เย็น ของ ELECTROLOX นะครับก็อย่างที่เห็นครับผม นี่ครับก็ลองใส่น้ำแข็งดูครับนี่ ครับเป็นน้ำแข็งละ ก็ไม่มีอะไรมากครับอาการก็คือ ซีขาดซียืดค่าซีเสื่อมนะครับไฟไม่จ่าย ก็คร่าวๆให้ดูเนาะประมาณนี้นะครับถ้าเสียผมก็เอาตัวเสียออกมาให้ดูเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจในเรื่อง ซ่อมตู้เย็นนะครับก็ ถ้ามีรุ่นนี้ก็ลองจ่ายไฟไม่เข้าไฟไม่ ติดนะครับก็ลองเอาแผงวงจรมาไล่ดูนะครับ ถ้ายังไงก็ ถือว่าเป็นแนวทางครับเด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับผมก็ เอามาให้เพื่อนได้ดูกันก็ไม่ค่อยมีคนลงเท่าไหร่ครับELECTROLOX เนาะลงแต่ยี่ห้ออื่น นะครับก็เดี๋ยวจะเจาะรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ฝึกซ่อมนะครับเดี๋ยวก็เป็นนะครับขอเป็นกำลังใจทุกท่านขอเป็นกำลังใจทุกคนนะครับคลิปหน้ามีอะไรดีจะนำฝากเพื่อนๆอีกเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ